สวัสดีครับเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับของเทอมหนึ่ง เราจะมาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปตลอดเทอมหนึ่งกันเลย พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปเลยโฮโฮ เนื้อหาในเทอมหนึ่งที่เราเรียนไปนะครับ ในหน่วยที่1การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับ การแก้ ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเราได้เรียนไปหัวข้อแรกหัวข้อที่1ก็คือการแก้ปัญหาอย่างง่ายครับ เมื่อเจอสถานการณ์ที่เป็นปัญหาสิ่งแรกที่ต้องปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาก็คือการทำความเข้าใจปัญหาถึงความสำคัญของปัญหาแล้วก็แสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา ซึ่งเราแบ่งวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยอย่างง่ายเป็น4ขั้นตอนครับ เราเคยเรียนไปแล้วนะครับ การแก้ปัญหามี4ขั้นตอนนั่นเองขั้นตอนที่1ก็คือ เราจะต้องพิจารณาและทำความเข้าใจก่อนว่าปัญหาคืออะไร จากนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร เราก็ เนี่ยฮะเรารู้ปัญหาก่อนเราก็ทำการวางแผนการแก้ปัญหาครับ ว่าปัญหาที่เกิดเราจะแก้ไขยังไงนะเมื่อวางแผนเสร็จแล้วเราก็ไปทำขั้นตอนที่3ก็คือเอาแผนที่เราวางไว้มาลงมือแก้ปัญหากันครับก็คือลงมือทำนั่นเอง เมื่อเราลงมือแก้ปัญหาไปแล้วเราก็ต้องมีขั้นตอนสุดท้ายครับว่าตรวจสอบว่าที่เราแก้ปัญหาไปนั้นสำเร็จไหมถ้าสำเร็จก็จบถ้าไม่สำเร็จเราก็กลับไปวางแผนใหม่นะครับนั่นก็คือขั้นตอนสุดท้ายการตรวจสอบนั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับจากวิธีการแก้ปัญหา4ขั้นตอนเมื่อกี้นี้ แม่ให้กิ่งช่วยเก็บมะม่วงที่สวนหลังบ้านแต่ผลมะม่วงอยู่สูงทำให้กิ่งเก็บมะม่วงไม่ได้เราทำยังไงครับ เราก็ มี4ขั้นตอนขั้นตอนที่1พิจารณาว่าปัญหาคืออะไรก่อนก็คือกิ่งใช้มือเก็บมะม่วงไม่ถึงนั่นคือปัญหาครับจากนั้นขั้นตอนที่2เขาจะต้องวางแผนแก้ปัญหากิ่งก็เลย หาไม้ที่มีขนาดยาวครับไปหามานี่คือการวางแผน แล้วขั้นตอนที่3คือลงมือแก้ปัญหากิ่งก็เอาไม้ที่หามานั้นไปสอยมะม่วงครับ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนตรวจสอบกิ่งนำมะม่วงที่เก็บได้ไปให้แม่แปลว่าขั้นตอนนี้สำเร็จครับการแก้ปัญหาเรื่องนี้จึงสำเร็จนี่ฮะใช้4ขั้นตอนที่เราบอกไว้เลยนะครับ และในบทที่ 1 เรื่องที่ 2 ที่เราได้เรียนไปแล้วก็คือลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา ในการลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ จะมีการแสดงลำดับขั้นตอนของการแก้ปัญหาออกมาได้ 3 แบบ แบบที่ 1 ก็คือเขียนบอกเล่าครับ แบบที่ 2 เราจะใช้รูปภาพครับ และแบบที่ 3 เราจะใช้สัญลักษณ์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าแต่ละอย่างมันหมายถึงอะไร ในการแสดงขั้นตอนของการแก้ปัญหานะครับ ไม่ว่าเราแก้ปัญหาเสร็จแล้วเราอยากอธิบายออกมาหรือเขียนออกมาให้คนอื่นทราบ หรือเขียนขั้นตอนให้คนอื่นรู้ว่าการแก้ปัญหานี้ทำยังไง เราแสดงได้ 3 แบบอย่างที่บอกไปแล้ว แบบที่ 1 ก็คือการเขียนบอกเล่าจากตัวอย่างนี้นะครับ เป็นขั้นตอนการแปรงฟัน เห็นไหมครับ เราก็จะเขียนบอกเล่าเป็นตัวหนังสือแทนนะครับ มีเรียงลำดับไปขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 3 4 แต่เขียนออกมาเป็นตัวหนังสือครับ เป็นเขียนบอกเล่าว่าบีบยาสีฟัน แปรงฟันบนล่าง ขั้นที่ 3 บ้วนปากด้วยน้ำสะอาด และขั้นที่ 4 ล้างแปรงสีฟันและเก็บ แบบนี้เป็นการเขียนบอกเล่าครับ นี่การแสดงการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่า แต่ถ้าเราไม่ถนัดวิธีนี้ รู้สึกว่าเขียนหนังสือยาก แต่เราวาดภาพเก่ง เราก็อาจจะเลือกใช้อีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยการวาดภาพครับ หรือใช้รูปภาพก็ได้มาตัดแปะ หรือใช้คอมพิวเตอร์โหลดภาพมาก็ได้ แต่แสดงขั้นตอนออกมา 4 ขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้นี้เลยครับ แต่เราไม่ต้องเขียนเป็นตัวหนังสือเห็นไหมฮะ มีรูปก็รู้แล้วว่ารูปบีบยาสีฟัน รูปที่ 2 แปรงฟัน รูปที่ 3 บ้วนปาก แล้วก็รูป 4 เก็บนะครับ แบบนี้เราเรียกว่าการแสดงการแก้ปัญหาโดยการวาดภาพหรือใช้รูปภาพครับ แต่ถ้าเกิดเราวาดภาพไม่เก่งหรือเขียนหนังสือแล้วยาวเกินไป เดี๋ยวคนอ่านจะเข้าใจยาก ก็จะมีวิธีที่ 3 ครับ ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมมาก ก็คือเราจะใช้สัญลักษณ์ครับ และสัญลักษณ์ที่เป็นที่นิยมที่สุดก็คือ flow chart ครับ ชื่อว่า flow chart flow chart คืออะไร ก็คือรูปทรงที่เขากำหนดขึ้นมาให้แทนสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ อย่างสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแคปซูลจะหมายถึงการเริ่มต้นหรือการจบคำสั่งนะครับ ส่วนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นคำสั่งที่ให้ทำครับ อย่างในนี้เขาเอา flowchart มาเรียงกันเห็นไหมมีลูกศรบอกทิศทาง ว่าเริ่มจากนั้นไปหวียาสีฟันไปแปรงฟันไปบ้วนปากแล้วก็เก็บอุปกรณ์ นี่คือการใช้สัญลักษณ์ครับ ต่อมาเราได้เรียนในหน่วยที่ 2 ไปครับ หน่วยที่ 2 ชื่อว่าการเขียนโปรแกรมและตรวจหาข้อผิดพลาด การเขียนโปรแกรมหัวข้อแรกที่เราเรียนคือการเขียนโปรแกรม การเขียนโปรแกรมคืออะไร ก็คือการเขียนชุดคำสั่ง เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เรากำหนดครับ เราเรียกอย่างหนึ่งว่าการ coding นั่นเองครับ ซึ่งในการเขียนโปรแกรมก็จะมีขั้นตอนหลักๆ 3 ขั้นตอนครับ 1 คือเราต้องออกแบบโปรแกรมก่อน ว่าจะทำยังไง จากนั้นก็ลงมือเขียนโปรแกรมขึ้นมา เมื่อเขียนคำสั่งเสร็จแล้ว เราก็เอาไปลอง test หรือตรวจสอบดูว่าผลที่เราเขียนโปรแกรมนั้น คอมพิวเตอร์จะทำตามที่เราสั่งไหม ถ้าไม่ตรงแปลว่าผิดพลาด เกิด error เราก็ต้องไปแก้ไขใหม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่เราเรียนไปแล้ว นี่ขั้นออกแบบโปรแกรม เราก็ต้องมาคิดก่อน เราจะให้ผึ้งตัวนี้บินไปเก็บน้ำหวานของดอกไม้ จะไปยังไงดี อย่างนี้เขาเลือกแสดงขั้นตอนโดยการใช้ flowchart ใช่ไหมครับ จะให้สัญลักษณ์ว่าเริ่มต้น จากนั้นบินไป1ครั้งทางซ้าย บินไปครั้งที่2ทางซ้าย บินไปครั้งที่3ทางซ้าย บินไปครั้งที่4ทางซ้าย แล้วก็ทำการเก็บน้ำหวาน นี่แล้วก็จบ เราออกแบบไว้แล้ว ต่อไปขั้นที่2เราก็มาเขียนคำสั่งครับ นี่เราก็เอาคำสั่งที่เราเคยทำที่ขุยเคยสอนไปแล้วเอามาเรียงครับนี่ ไปทางทิศตะวันออก1ไปทิศตะวันออก2 3 4เอามาเรียงกัน4ครั้งนะครับ ผึ้งก็จะขยับไป4ครั้ง แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็เป็นคำสั่งในการเก็บน้ำหวานครับ แล้วเราก็ลองเอาคำสั่งที่เราเขียนนี้ ไปปฏิบัติจริง ไปรันโปรแกรมจริง ปึ้ง นี่ฮะ ผึ้งก็จะปฏิบัติตามเขาจะขยับทีละครั้งทีละครั้งไปจนครบ แล้วก็ทำการดูดน้ำหวาน ถ้าเกิดทำสำเร็จก็แปลว่าโปรแกรมถูกต้อง ถ้าไม่สำเร็จเราก็ต้องไปแก้ไขคำสั่งใหม่ นี่คือการเขียนโปรแกรมครับ และหัวข้อที่2ในบทที่2ก็คือการตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม เมื่อเราเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ แล้วโปรแกรมแบบเคลื่อนผึ้งเมื่อกี้นี้ไปไม่สามารถไปถึงดอกไม้ได้ แปลว่าเราเขียนโปรแกรมผิด การเกิดข้อผิดพลาดในโปรแกรมภาษาอังกฤษเราเรียกว่า error นะครับ เกิด error เมื่อเกิด error แล้วเราก็ต้องตรวจหาข้อผิดพลาดนั้นเพื่อแก้ไขโปรแกรมใช่ไหมครับ เขาก็จะมีหลักการอยู่ 3 ขั้นตอนในการแก้ไขข้อผิดพลาดครับ 1. ให้เราสังเกตว่ามีการแจ้งเตือนไหม ซึ่งถ้าโปรแกรมเขาแจ้งเตือนมาว่า เช่น ผึ้งไปไม่ถึงดอกไม้ ผึ้งเก็บดอกไม้ไม่ได้ คุณจะต้องไปให้ถึงผึ้งต้องไปให้ถึงดอกไม้ เพื่อดูดน้ำหวานอะไรอย่างนี้แจ้งเตือนขึ้นมาแสดงว่าโปรแกรมเราทำแล้วไม่ถูกต้องเกิด error เราก็จะมาทำขั้นตอนที่2ครับ คือตรวจหาข้อผิดพลาดว่า เอ๊ะโปรแกรมเราผิดตรงไหน อ๋อ ถ้า ถ้าเกิดเราเจอแล้วเรา run ไปทีละอันและขยับไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย แต่ไม่ครบ 4 ช่อง เราสั่งแค่ 3 ช่องเอง เราก็จะพบข้อผิดพลาดและเราก็ทำขั้นตอนที่ 3 คือเอาคำสั่งเพิ่มเข้าไป ผึ้งต้องกระโดดไป 4 ช่องใช่ไหมแต่เราเขียนคำสั่งให้ไปแค่ 3 เองงั้นเราเพิ่มอีก1คำสั่งให้มันไปอีกครั้งหนึ่งตึ้ง โปรแกรมก็จะสมบูรณ์แล้วแปลว่าเราแก้ไขข้อผิดพลาดเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเราก็ได้เรียนในหน่วยที่ 3 นะครับ นั่นก็คือการใช้ซอฟต์แวร์และจัดระบบไฟล์งาน การเราเรียนเรื่องซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับ ซอฟต์แวร์คืออะไร ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรม ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ครับ ที่จะสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเองครับ เราเรียกว่าซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ในชีวิตประจำวันนะครับ ที่เราได้รู้จักเลย ซอฟต์แวร์ประเภทแรกเรียกว่าซอฟต์แวร์ประเภทกราฟิกครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ในการวาดภาพตกแต่งรูปภาพต่างๆ ที่นิยมที่สุดก็ได้แก่โปรแกรม Paint ครับ ใช้ในการวาดภาพ เพราะว่าหาง่ายมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเลยที่ใช้ Windows นะครับ ก็จะมี Paint แถมมาให้เราด้วย ซอฟต์แวร์ประเภทที่ 2 ครับ เรียกว่าซอฟต์แวร์ประมวลคำ ซอฟต์แวร์ประเภทนี้เอาไว้ในการพิมพ์งาน พิมพ์จดหมาย พิมพ์หนังสือนะครับ เอกสารต่างๆ สำหรับโปรแกรมที่นิยมในประเภทซอฟต์แวร์ประมวลคำก็ได้แก่โปรแกรม Microsoft Word ครับ และซอฟต์แวร์ประเภทที่ 3 ก็คือซอฟต์แวร์ ที่ใช้ในการนำเสนอครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Presentation นะครับ ใช้นำเสนอโชว์ผลงาน รวบรวมภาพข้อสรุปต่างๆ แล้วก็ฉายบนจอให้คนดูให้คนอธิบายให้คนอื่นเข้าใจนะครับ อย่างนี้ก็คือโปรแกรมซอฟต์แวร์ประเภทนำเสนอ โปรแกรมที่นิยมก็อย่างเช่นโปรแกรม PowerPoint ครับ และเราก็ได้เรียนเนื้อหาเพิ่มเติมในเรื่องคอมพิวเตอร์ทำงานอย่างไรนะครับ ซึ่งเราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน ทำให้เรารู้ว่าคอมพิวเตอร์ทำงาน 4 ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่ 1 รับข้อมูลเข้า ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า input ครับ อุปกรณ์ที่ใช้นำข้อมูลเข้าไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามนะลูก คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ คอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ที่เป็นแท็บเล็ต หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์ที่เป็นโทรศัพท์มือถือ ทุกอย่างเลยที่เป็นคอมพิวเตอร์จะทำงานด้วย 4 ขั้นตอนนี้หมดเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการรับข้อมูลเข้า ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า input อุปกรณ์ที่พิมพ์เข้าไป อย่างเช่นคีย์บอร์ดก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ input เข้าไปใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น เรารับข้อมูลจากแป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดว่า ฉันจะเข้า Google ไปหาข้อมูล ฉันจะไปหา Google เราก็พิมพ์คำว่า google.com เข้าไป เพื่อจะเข้าเว็บเกม จากนั้นข้อมูลจากแป้นพิมพ์ก็จะถูกส่งไปที่ CPU ครับ หน่วยประมวลผลกลาง ซึ่งใน CPU ก็จะมีการทำงานอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกเรียกว่า storage ครับ เป็นการเก็บข้อมูล และส่วนที่ 2 ก็คือประมวลผลเรียกว่า processing ในส่วนของการประมวลผลคิดคำนวณต่างๆ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่า CPU ในการคิดครับ เจ้าสมองคอมพิวเตอร์จะเป็นคนประมวลผล รับข้อมูลจากคีย์บอร์ดเข้ามาแล้ว เจ้า CPU ก็จะสั่งอ้อรับเข้ามาแล้ว แป้นพิมพ์บอกว่าฉันอยากจะเล่นเกมในอินเทอร์เน็ต เจ้า CPU ก็จะสั่งให้คอมพิวเตอร์ วิ่งหาอินเทอร์เน็ตไปเอาเว็บที่เป็นเกมมา แล้วก็ดึงข้อมูลมาค่อยๆ ดึงเข้ามา เพราะมาทีเดียวไม่ได้เดินผ่านอินเทอร์เน็ตมา ทุกข้อมูลที่ได้รับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นภาพเป็นแสงเป็นสีเป็นเสียง ก็จะถูกส่งเข้ามาเก็บในส่วนที่เป็นเก็บข้อมูลครับ เรียกว่า storage เมื่อได้เกมครบแล้วจากอินเทอร์เน็ตก็จะถูกส่งออกมาอย่างรวดเร็วออกมาทางส่วนที่ 4 ก็คือแสดงผลหรือ output นั่นเองครับ ก็ออกมาทางจอภาพอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ output ครับ นี่คือการทำงานของคอมพิวเตอร์ เอาละครับเด็กๆ ตอนนี้เราเรียนเนื้อหาของเทอมหนึ่งไปครบทุกบทแล้วนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเด็กๆ ก็จะได้ปิดเทอม1 เดือน โดยไม่มีการเรียนแล้วนะครับ พักผ่อนยาวเลย แต่ครูอุ๋ยเป็นคลิปสุดท้ายของเทอมหนึ่งแน่นอนครับครูอุ๋ยเตรียมปุ่มพิเศษให้เด็กๆถึง 4 ปุ่มในการเล่นเลยครับ มาดู 4 ปุ่มนี้มีเกมอะไรบ้างทั้งเกมที่เด็กเคยเล่นไปแล้ว แล้วก็มีอันใหม่ด้วย นั่นก็คืออย่างแรกครับครูอุ๋ยจะให้เด็กๆไปเล่นเกมนี้กันครับ มีปุ่มแรกนะครับ เป็นปุ่มที่ชื่อว่า Auto Draw นี่ Auto Draw เห็นไหมครับ Auto Draw คืออะไร Auto Draw ก็คือ โปรแกรมที่ไหนใช้ในการวาดรูปนี้แหละคล้ายๆ Paint แต่เจ๋งกว่านั้นเด็กๆมาดูกันนะครับ ถ้าเราเลือกดินสอธรรมดา Draw เราก็จะวาดรูปธรรมดาเห็นไหมครับ เหมือนที่กุยวาดรูปตุ๊กเหงี่ยวแบบนี้ นี่ฮะ สามแต่มันเจ๋งตรงที่มันยืดหดได้ มันย้ายได้นะครับนี่ฮะเราย้ายชิ้นส่วนต่างๆได้ด้วยขยายได้หดได้เห็นไหมครับ แต่แค่นี้ยังไม่พอ ถ้าเราจะลบ เราก็คลิกแล้วก็เลือกถังขยะลบได้เลย หรือลากคลุมแล้วก็ลบได้เลย แต่ถ้าเราใช้ดินสอวิเศษที่ชื่อว่า Auto Draw นี่นะครับ เดี๋ยวกูจะมาสอน Auto Draw ดินสอเรารู้แล้ว ตัวหนังสือเราสามารถคลิกแล้วก็เลือกสีที่ต้องการตรงนี้ พิมพ์ได้เลยครับ พิมพ์ข้อความได้เลย อุ๋ยพิมพ์ข้อความว่า Teacher อุ๋ย เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วยนะ เลือกตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เลยเห็นไหมครับ เปลี่ยนแบบเราเรียกว่าฟอนต์นะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือฟอนต์ ก็จะมีแบบอักษรหลายแบบเลยเห็นไหมฮะ หมุนได้ด้วย นี่นอกจากทำแล้ว เรายังสามารถคลิกแล้วก็หมุนได้ด้วยครับ นี่หมุนเอียงได้ ขยายได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือในส่วนของตัวอักษร ถ้าเราไม่เอาเราก็เอาถังขยะทิ้งไป ในส่วนของการเทสีครับ เราก็เลือกเทสีที่เราต้องการได้เห็นไหมครับ ถ้าไม่เอาเราก็เลือก undo ตรงนี้ ทีนี้มาถึง square และวงกลมก็จะเป็นรูปทรงครับ shape ต่างๆ มี3 shape เช่น วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมคุยเปลี่ยนสีด้วยสามเหลี่ยมนี้ แล้วเราใช้ยังไง ถ้าเป็น Paint เราวาดแล้วเราจะต้องมานั่งลบย้ายไม่ได้ใช่ไหม แต่โปรแกรมนี้คลิกเราก็ย้ายได้ ย่อขยายได้นะครับหดให้เป็นวงรีก็ได้ สามเหลี่ยมก็หมุนได้ครับนี่หมุนได้ทุกอันเลย ย่อขยายได้เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย แต่แค่นี้ก็ไม่ตื่นเต้นพอคุยจะลบทิ้งนะ ของสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับเด็กๆ นั่นก็คือ ปุ่ม Auto Draw ครับ Auto Draw พอคลิกแล้วก็จะเป็นดินสอเหมือนปกติเราเลือกสีได้นะครับ เลือกสีฟ้า สมมุติว่าขุยขีดเส้นตรง เวลาที่เราขีดเสร็จจะมีภาพมาให้เราเลือกเราวาดรูปไม่เก่ง แต่เราขีดเส้นตรงปุ๊บ ข้างบนจะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาอะไร ถ้าเราอยากได้เส้นตรงตรงๆเลยเราก็คลิกหนึ่งที ก็จะกลายเป็นเส้นตรง กลายเป็นเส้นปะ กลายเป็นเส้นคู่ หรือเป็นอย่างอื่นสายยางเขาก็จะเปลี่ยนที่เราวาดเป็นสายยางเข้ามา มันคล้ายๆเส้นตรงเห็นไหมกระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ ขนมปังอย่างนี้เราเลือกได้ที่เราวาด สมมุติคุณจะวาดรูปอื่น เปลี่ยนสีบ้าง ขุยวาดรูปสามเหลี่ยมปุ๊บนี่ฮะ ก็จะมีเกี่ยวกับสามเหลี่ยมคล้ายๆมาให้เลือก เช่นพีระมิดเห็นไหมครับ ภูเขา หรือ บีกเกอร์ใส่สารเคมีหรือว่าหมวกที่มีใบพัดโดเรมอนอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับ หรือเราจะเปลี่ยนสีอีกเราวาดเป็นรูปอะไรเขาก็จะหารูปที่ใกล้เคียงกับเส้นที่เราวาดคุยขีดตัว S นะ ปุ๊บโอ้โหมีก้อนอึมาให้แหละ เห็นไหมครับโอ้โหเขานึกว่าเส้นโค้งๆเป็นก้อนอึเป็นสปริงอย่างนี้ก็มีแต่เราไม่เอานะเอาเป็นกระดิ่งแล้วกัน ถ้าเราเปลี่ยนสีอีกสมมติว่าวาดเป็นขุยจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมจะได้อะไรมาดูนะครับจึ๊บปึ๊บ ได้สี่เหลี่ยมให้เลือกมีตู้ มีสี่เหลี่ยมเฉยๆมีกรอบรูปเห็นไหมครับมีกล่อง มีเยอะแยะกว่านี้เลยนะถ้าเราไปชี้แล้วเราดึงไปเนี่ยโอ้โห เลือกมาให้เยอะแยะเลยครับสี่เหลี่ยมมีหลายแบบเป็นแฟ้มเป็นเครื่องซักผ้าก็มีสี่เหลี่ยม แบบนี้ก็สนุกแล้วย้ายได้ด้วยนะย้ายได้ด้วยเราแค่เลือกเครื่องมือ Auto Draw ก็จะย้ายเราก็จะเนรมิตการวาดของเราให้เก่งขึ้นแล้วถึงเราจะวาดไม่สำเร็จแล้วก็เทสีได้ด้วยครับนี่เราก็เทสีใส่ได้เลย เลือกที่เราจะเทนี่ปุ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับ จะลบก็ลบเป็นชิ้นได้นะครับเราก็เอา move มา select ปุ๊บลบทิ้งไปนะครับลบเป็นชิ้นๆไป โอ้ขอให้สนุกกับโปรแกรมแรกนะครับนั่นก็คือ Auto Draw เดี๋ยวมีปุ่มไว้ให้เหมือนเดิมนะครับที่ตรงข้างคลิปที่เราเรียน โปรแกรมที่2ปุ่มที่2ครับ ROP Man ยังจำกันได้ไหมเด็กๆก็สามารถเล่นนะครับเกมนี้ถ้าใครใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะเล่นได้เพราะว่ามีลูกศรแป้นพิมพ์ลูกศรใครใช้ iPad หรือว่าแท็บเล็ตอาจจะเล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับก็รอไปเล่นที่คอมพิวเตอร์หรือมาเล่นที่ห้องคอมพิวเตอร์โรงเรียนก็ได้ เกมที่3ครับเล่นไปแล้วเหมือนกัน ROP Ball อันนี้เราก็กด Start แล้วเราก็เลื่อนเมาส์นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมีเมาส์นะครับเราถึงจะเล่นได้นี่แล้วก็ชนไปเรื่อยๆชนแล้วก็ตุ้มนี่แน่ นี่แน่ครับถ้าเกิดโดนคุณครูแล้วก็จะได้คะแนนไปเรื่อยๆแต่ถ้าโดนผอ.แจ็คเมื่อไหร่เราก็จะผ่านด่านเลยไปด่าน2มีทั้งหมด10ด่านเนี่ยนี่มาด่าน2นี่นะครับ เกมที่3อันนี้สำหรับเอาใจคนที่ใช้โทรศัพท์เล่นหรือว่าใช้ iPad เล่นจะใช้คอมพิวเตอร์เล่นไม่ได้นั่นก็คือ COVID Rider นะครับถ้าเราเอานิ้ว touch screen คำว่า Play ตึ้ง เราก็จะเลื่อนได้แต่เราใช้เมาส์เลื่อนไม่ได้ใช้ลูกศรเลื่อนไม่ได้เราต้องเอานิ้วจิ้ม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 แบบนี้ครับจิ้ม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 แบบนี้แล้วก็ต้องยิงแบบนี้ครับเห็นไหมถ้าเราใช้3อันไม่ได้นะครับ ถ้าใช้เมาส์จะเล่นยากหน่อยแต่ถ้าใช้ โน้ตiPad หรือว่าคอมพิวเตอร์เราจะจิ้มซ้ายขวากับยิงได้ไปพร้อมๆกัน เก็บคะแนนกติกาก็คือวันที่กักตัว14วันถ้าเราอยู่ได้โดยที่ครบ14วันเราก็จะชนะครับ โดยที่ แต้มเราไม่ลดแต่ถ้าพลังเราตรงพลังเจลล้างมือกับหน้ากากเราเหลือ0เราก็จะแพ้นะครับ ถ้ายังไม่ครบ11วันที่เราจะต้องอยู่เวลาจะลดลงไปทีละชั่วโมง4ชั่วโมง2ชั่วโมง4ชั่วโมงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ขอให้สนุกกับ เกมทั้งหมด เห็นไหมครับ เตรียมไว้ให้เด็กๆได้เล่นตอนปิดเทอมแล้ว ขอให้สนุกกับทั้ง 4 โปรแกรมเลยนะครับทำปุ่มไว้แล้ว แต่ เทอม 1 จบแล้ว bye bye เจอกันเทอม 2 นะครับ จะได้มาเรียนที่โรงเรียนหรือเปล่านะ น่าจะได้เจอกันนะ bye bye สวัสดีครับเด็กๆ